หลังจากที่เราได้ฝึกปฏิบัตินะครับ การใช้มือในท่า พรมสี่นาคและยุงซ้อนหางแล้วต่อไปจะเป็นการฝึกปฏิบัติการใช้เท้านะครับ ให้นักเรียนทั้งสองคนเอามือขึ้นเท้าเอวนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้นักเรียน เอาเท้าขวาไว้ด้านหลังนะครับ กระทุ้งเท้าขวานับ 1ถอยเท้าขวานับ 2ยกเท้าซ้ายขึ้นนับ 3วางเท้าซ้ายลงนับ 4ยกเท้าขวาขึ้นนับ 5วางเท้าขวาลงนับ 6ยกเท้าซ้ายขึ้นนับ 7กระทุ้งเท้าซ้ายนับ 8ข้างซ้ายก็เช่นเดียวกันนะครับ ในการฝึกปฏิบัติเพื่อทำให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้น ให้นักเรียนเอาเท้าซ้ายไว้ด้านหลังนะครับ กระทุ้งเท้าซ้ายนับ 1ถอยเท้าซ้ายนับ 2ยกเท้าขวาขึ้นนับ 3วางเท้าขวาลงนับ 4ยกเท้าซ้ายขึ้นนับ 5วางเท้าซ้ายลงนับ 6ยกเท้าขวาขึ้นนับ 7กระทุ้งเท้าขวาลงนับ 8นะครับ นี่คือขั้นตอนในการฝึกปฏิบัติ การปฏิบัติการใช้เท้าในเพลงรำวงมาตรฐานเพลงหญิงไทยใจงาม